สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วเสกสวยค่ะดิฉันดรวรรณยาก้อมแพทย์ทรัพย์นะคะวันนี้เราคุยในเรื่องของคิ้วโงเ่เฮงค่ะทำไมต้องเรียนสักคิ้วโงเ่เฮงกับอาจารย์นกแก้วนะคะอาจารย์ต้องบอกก่อนนะว่าการที่เราอ่ะอยากทำอะไรแล้วดีที่สุด เราต้องรู้ให้ลึกที่สุด รู้ให้จริงที่สุดนะต้องมีความแม่นยำในอาชีพนั้นๆนะคะไม่ใช่เราจะแบบอยากทำอะไรแล้วก็เดาทำมโนทำมันจะไม่ได้นะคะคำว่าโงเ่เฮงคืออะไร โงเ่เฮงถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆเลยนะคะทำอย่างไร ให้ใบหน้าเราเนี่ย ทั้งหมดห้าส่วนบนใบหน้าเราเนี่ยสมส่วนสมดุล เราจะเอาคิ้วนะคะสองข้างหรือหนึ่งคู่เนี่ย มาไว้บนใบหน้าใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณคิดว่าอันไหนเหมาะกับคนคนนั้นทำไมเมืองไทยหรือทุกที่แหละอะช่างแต่งหน้าทำไมมีคนที่เก่งที่สุด ทำไมต้องมีคนที่ดังที่สุด แต่งหน้าระดับเงินแสนยังต้องจองคิวกันเลยทำไมต้องมีหมอที่ผ่าตัดศัลยกรรมเก่งที่สุดหลักแสนหลักล้านที่ยังมีทำไมต้องบินถึงเกาหลี ทำไมไม่ตัดผ่าตัดที่เมืองไทย ทำไมต้องเลือกสักคิ้วกับคนราคาสูงยังต้องต้องรอสัก ทำไมห้าร้อยพันหนึ่งแถวบ้านทำไมไม่สักเห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะบอกว่าการเรียนคิ้วโงเ่เฮงหรือทำคิ้วโงเ่เฮงกับคนที่เขารู้จริงๆอ่ะจะดีที่สุดค่ะนะอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ย เราต้องดูก่อนนะว่าเฮ้ยจะเรียนกับคนคนนี้ บุคลิกภาพเขาเป็นยังไง หน้าตาเขาผ่านไหม โงเ่เฮงของเขาเนี่ยได้รูปหรือเปล่า ไม่ใช่มาคุยนั่งเรื่องคิ้วโงเ่เฮงจะสอนคิ้วโงเ่เฮงจะสักคิ้วโงเ่เฮงแต่ คนที่กำลังสอนหรือกำลังทำอยู่เนี่ย ต้องผ่านแบบผมไม่รู้กี่แอปหรือเจอตัวจริงไม่ได้เลยไม่เคยไลฟ์สดเลย นะคะหน้าตาไม่ผ่านเลยแล้วเขาจะทำให้เราได้ดีอย่างนั้นไหม อ่าต้องบอกนะเหมือนคนขายยาลดความอ้วนคุณยังอ้วนอยู่เหมือนคนที่ขายเครื่องสำอางรักษาสิวคุณหน้ายังเป็นสิวอยู่คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเขาจะรักษาคุณได้ เหมือนอาจารย์จะมานั่งสอนเรื่องคิ้วโงเ่เฮงนะคะหรือสักคิ้วโงเ่เฮง ในราคาที่สูงพอประมาณแต่คิ้วแต่ยังพังอยู่ หน้าอาจารย์ยังดูไม่ได้เลยปากก็ยังคล้ำหน้าไม่มีความผ่องไม่มีความสดใสเลยหน้าผากแคบคางยาวหน้าผาก กว้างคางสั้นหน้ายังบานอยู่เลยนะคะคิ้วก็ไม่เป็นคิ้วนะคะอย่างนั้นคุณจะเรียนกับเราไหมคุณจะใช้บริการกับเราหรือเปล่าฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าการที่เราทำอะไรกับใครให้ดูเขาว่าเขาอะ สามารถเป็นแบบอย่างให้เราได้หรือเปล่าเขาสวยพอหรือเปล่าเขาเสนอนำเสนอเรื่องโงเ่เฮงเขาเป็นบุคคลที่โงเ่เฮงดีหรือเปล่านะคะฉะนั้นแล้วอาจารย์ถึงฝากนะคะถ้าใครอยากเรียนคิ้วโงเ่เฮงหรือสักคิ้วโงเ่เฮงกับอาจารย์นะคะ ทักมาปรึกษาได้ส่งรูปหน้ามานะคะบางคนก็หน้าสั้นบางคนก็หน้ายาวบางคนก็หน้ากลมนะคะไม่ใช่ว่าใครทุกๆคนจะเดินเข้ามาแล้วได้คิ้วทรงเดียวกลับบ้านไม่ใช่ ต้องดูว่าหน้าสั้นสักคิ้วทรงไหนให้ดูยาวหน้ายาวเกินไปสักยังไงให้หน้าดูนะคะสั้นลงแคบลงนะคะทำอย่างไรให้คนอายุมากสักแล้วดูสาวทำยังไงให้สาวๆสักคิ้วออกมาแล้วดูมีมิติดูแบบว้าวดูสวยขึ้นนะคะนั่นแหละคือคนที่ทำโงเ่เฮงได้จริงๆคืออย่างนั้นนะโงเ่เฮงที่จริงๆไม่วันเดือนปีเกิดอะไรยังไงอันนั้นคือโงเ่เฮงแบบตาม การตลาด ถ้าโหงวเฮ้งจริงๆ คือคุณต้องเสกคนคนหนึ่งอะให้สวยขึ้นมาได้ ให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมได้ นั่นคือคุณเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้เปลี่ยนไปเลยอะจากขี้เหร่กลายเป็นสวย จากสวยอยู่แล้วสวยยิ่งมากขึ้น นั่นคือคุณทำโหงวเฮ้งได้จริงนะคะ ใครสนใจเรียนหรือสักคิ้วโหงวเฮ้งกับอาจารย์นกแก้วทักเข้ามาได้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ รับรองอาจารย์เสกสวยคุณได้ทันทีค่ะ สวัสดีค่ะ